เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมวัยรุ่นชาว Dokkanbattle ทุกๆคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นด่าน EZA โกคูและฟรีเซอร์แบบเป็น challenge ที่ว่าไม่ใช้ LR ตัวละครกาชานะครับใช้นี่คือใช้เป็นแค่ LR ตัวฟรีของทีมเราเองแล้วก็ใช้เป็น LR ตัวละครของตัวเพื่อนเป็นตัวกาชานะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยน่าจะเล่นผ่านกันไปแล้วนะครับเพราะว่าด่านมันก็ไม่ได้ยากเย็นมาก ถ้าเกิดว่าทีมคุณพร้อมนะครับถ้าใครเปิดได้ตัวละครตัวกาชา6ปีมาเนี่ยมันสามารถช่วยแบกสบายเลยนะครับโกคูก็เล่นได้เบต้าก็เล่นได้ดีมากนะครับผมว่าด่านเนี่ยเบต้ามันแบกมากเลยนะเพราะว่าเบต้าเป็นสีม่วงนะครับชนะทางธาตุ LR โกฟีดนะครับก็คลิปเนี้ยผมจะมาลองเล่นแบบว่าไม่ใช้6ปีเลยไม่ใช้ตัวละครกาชาในทีมเราเองเลยนะครับพยายามแบบ ทำแบบว่าทีมที่แบบว่ามันจนสุดแล้วอ่ะทีมแบบจนๆไปเลยเผื่อแบบคนงบน้อยหรือว่าคนไม่ค่อยมีตัวละครนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทีมฟรีล้วนนี่คือคงไม่น่าไหวนะครับทีมฟรีล้วนมันจะยากเกินไปเพราะว่า ด่านมันโหดมากทีมฟรีล้วนผ่านด่าน EZA Go Free ได้นี่ถือว่าคุณเก่งมากๆแล้วคุณโคตรเก่งนะครับนอกจากว่าคุณจะโปรนั้นไม่นับนะครับผม นั่นแหละก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นผ่านยังไงนะครับจังหวะในการเล่นทำยังไงบ้างนะครับดวงดีขนาดไหนดวงลงล็อกยังไงเดี๋ยวมาดูกันโดยก่อนจะไปนะครับผมจะพามาชมทีมของผมในการเล่นผ่านแบบไม่มี LR ตัวละครกาชาก่อนละกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวละครของผู้นำของเราเลยนะครับก็คือโกคูไคโอเคนนะครับตัวนี้คือ เป็นหัวหน้าหลักของทีมก็จริงแต่ว่ามันบางมากเป็นจุดอ่อนจุดเดียวของทีมเลยถ้าโดนตีมาหนึ่งทีก็100,000นะครับดอกแรก100,000 100,000บ้าเลย100,000นะครับดอกแรก100,000ดอก2 90,000คือมันจะลดมาทีละหมื่นทีละหมื่นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันก็โดนตีแรงโคตรๆอ่ะคือถามว่าเอามาทำไมเนี่ยผมเอามาเพื่อเป็นผู้นำอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผู้นำแบบถ้าเราไม่ใช้ผู้นำ LR ในพวกขัดจักรวาลมันก็ไม่มีตัวละครตัวอื่นแล้วไง มีเป็นแค่แบบพวกตัวอะไรอ่ะมีเป็น ไม่น่ามีแล้วมีแค่จีเลนอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ไม่ได้ลิงก์ดีกับพวกทีมนี้มากด้วยไงก็เลยเอาเป็นโกคูคาเคนมานำนะครับจะได้ผลเรื่องของการนำเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมของเรานะครับส่วนตัวที่2เนี่ยเป็นตัวละครของโกคู UI EC สีม่วงอันนี้คือ the แบกของเราเลยทั้งแง่การป้องกันแง่การโจมตีเพราะว่า เวลาเขาเปลี่ยนร่างเขาจะโหดมากหลบแบบ 70% แล้วก็ damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาสามารถ stack ATK Defense ได้นะครับส่วนต่อไปเนี่ยเป็น LR ผู้เฒ่าเต่านะครับมูเทนโรชินะครับตัวนี้ก็เป็นตัวละคร LR ที่ มีสำคัญมากต้องมีถ้าคุณเล่นในกรณีเนี่ยเล่นแบบว่าใช้ในการ challenge ในการผ่านเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มี LR ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยคุณผ่านไม่ได้เพราะว่า สิ่งสำคัญของเขาก็คือการใช้ระบบฟูคัสึนะครับก็คือการระบบในการใช้เพื่อชุบชีวิตนั่นเองนะครับเป็นระบบสำคัญในการเล่นโคตรๆนะครับเอาไว้ต่อยอดอายุของเราได้นะครับต่อเลือดต่อเกมไปต่อได้ลุกขึ้นสู้ต่อได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละคร LR ด้วยสามารถจัดคู่ลิงก์กับ LR ตัวเพื่อน17ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวของโบตะไมเกตะนะครับตัวนี้คือมีความสามารถในการป้องกันสูงนะครับ ยิ่งเฉพาะด่านเนี่ยมันติดในแคท Universal Saga ด้วยแล้วก็เป็นสีม่วงด้วยดังนั้นคือ ในกรณีเนี่ยครับถ้าคุณไม่ได้มีตัวละครสายป้องกันในทีมเนี่ยคุณก็สามารถใช้โบตะมาเกตะมาคอยรับมือรับเท้าฟรีเซอร์กับโกคู EZA ได้นะครับเพราะว่า เขาสามารถ stack defense ได้นะครับแล้วก็มีความถึกที่ถือว่าโอเคเลยนะครับต่อไปก็เป็นคาลิฟล่าสีเขียวตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับมาคอยหลบไปเป็นตัวละครสายหลบของเรานั่นเองหลบฟรี1สล็อตนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นของ17สีเหลือง17เหลืองนี่ก็คอยเอามาลิงก์กับตัวเพื่อนนะครับลิงก์กับ LR สีม่วงนะครับจะได้ลิงก์มาหลายลิงก์เลยแล้วก็สามารถเป็นตัวละครที่ support ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ support defense สูงมาก17นี่เหมือนจะไม่สำคัญแต่ว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันทำหน้าที่ในการที่จะ support defense เพื่อนแบบเยอะอ่ะ 60% ถือว่าเยอะมาก60 defense อ่ะคือแบบมันสุดยอดแล้วแล้วก็บวกกับว่าเลือดต่ำเนี่ยเขายังสามารถมีการป้องกัน damage ได้ด้วยก็คือเอามาช่วยแทงได้ระดับหนึ่งเอามาคอยรับตีนได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้โดนแรงเกินไปถ้าเกิดว่าเลือดต่ำถ้าเกิดว่าได้ทำงาน passive ในการแทงก็สามารถที่จะ พอป้องกันได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังคงแทงไม้ตายไม่ไหวนะฮะก็นั่นแหละครับซึ่งนี้ก็คือทีมของผมที่ผมเล่นในคลิปนี้นะครับก็มาลองดูดีกว่าว่าผมจะเล่นผ่านมันได้ยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืม ไปครับรับชมกันได้ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้แล้วกันนะครับโอเคไปได้ <laughs> ไป โอเคนะครับเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับซึ่งอันนี้เป็นการพูดหลังเล่นจบไปแล้วนะครับเป็นการมาพากทับหนึ่งทีหลังเพราะว่าถ้าผมอัดไปแล้วเล่นไปด้วยนี่คือพูดไม่ได้นะฮะมันต้องคิดเยอะเกินไปเดี๋ยวสมองแม่งโล่งคิดอะไรไม่ออกนะครับผม นะก็เปิดมาเนี่ยเราจะให้17ตัวเพื่อนไปรับการโจมตีนะฮะ เพราะว่า17นี่คือน่าจะเป็นตัวละครที่ป้องกันหนาสุดใน turn นี้แล้ว นะครับสำหรับโบตะมาเกตะเนี่ยไอหุ่นยนต์ขี่หมีเนี่ยเอ้ยหุ่นยนต์ขี่หมีบ้าอะไรหมีขี่หุ่นยนต์ไอหมีภูสีเหลืองครับขี่หุ่นยนต์เนี่ยมันต้องตีไม่ตายไปก่อนนะครับถึงจะสามารถได้ defense เพิ่ม นะครับผมก็เลยให้เขาอยู่ช่องกลางไปไง ถ้าไปโดนช่องแรกนี่คือจะโดนแรงนะครับผมนะ ก็อย่างที่รู้กันว่าด่านนี้คือถ้าอยากให้ damage ของ LR ทำงานเนี่ยต้องพยายามหาคู่ลิงก์ LR ก่อนนะครับ เวลาเรามีลิงก์ LR เนี่ย มันจะทำให้ damage ของเราตีเข้าแบบแรงมากๆแต่ว่าเนี้ยผมมี LR แค่2ตัวไงทำให้เวลาเราจัดจังหวะคู่ลิงก์ LR นี่คือจะทำได้ยากมากผมเลยมองข้ามเรื่องนี้ไปเลยนะครับผมจะค่อยๆแบบเป็นสายแบบค่อยๆตอดไปทีเล็กทีน้อยนะครับตีไปทีละล้านหนึ่งอะไรเงี้ยทีละล้านทีละแสนไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับเพราะว่าทีมเราก็สามารถยื้อได้ไหวเหมือนกันนะตรงนี้โกคู UI เปลี่ยนร่าง นะครับ UI สีม่วงนี่ยิ่งเปลี่ยนร่างเร็วยิ่งดีนะครับเพราะว่าค้างร่างแรกไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมานะครับผมนะ แล้วก็ผมจะให้ UI ไปพยายามหลบการโจมตีให้ได้มากที่สุดนะครับ รับการโจมตีแบบเยอะๆมาเลยจะได้โล่งใจได้เพราะว่าเขาหลบชัวร์ 100% นะครับ นะตรงนี้ skill ในการฟื้นคืนชีพผู้เฒ่าเต่าทำงานแล้วนะ skill ในการคืนชีพของผู้เฒ่าเต่าสำคัญมากนะครับไม่มีนี่คือไม่ได้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับผมนะ ผู้เฒ่าเต่านี่ก็ damage ก็พอตีเข้าเหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่ได้มีลิงก์เอามาทำงานก็สามารถตีเข้าได้ นะฮะ ผมเอามาเพื่อเป็นการลิงก์คู่กับ17นี่แหละเอาไว้ทำ damage ด้วยเอาไว้คอยหลบด้วยคอยซับหลายๆอย่างด้วยฮะดีอยู่แล้ว นะครับ ถึงจะไม่ได้มีลิงก์ LR ก็สามารถตีเข้าได้นะอย่างที่เห็นว่า UI ม่วงก็ตีไปประมาณ2ล้านกว่านะเมื่อกี้ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ นี่เล่นมา2 turn ก็ ฝั่งข้ามเสียเลือดไปประมาณ2หลอดเกือบถึงแล้วนะ ทีมผมนี่คือเป็นทีมที่แบบต้องคอยเล่นตามจังหวะมากอะ <laughs> คือจัดตำแหน่งพลาดนี่คือพังเลยครับทำจังหวะพังก็คือพังไปเลยตายไปเลยนี่ฮะ ตรงนี้เราจะเป็น turn ที่ดีมากตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวละครสายป้องกันนี่คือมาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นโบตะมาเกตะนี่ก็สามารถป้องกันได้แล้วเพราะว่าเขาได้การโจมตีไปแล้วไงใน turn เมื่อกี้ turn แรกโจมตีไปก่อนแล้วก็ได้ defense เพิ่มนะครับ เพราะว่าโบตะมาเกตะนี่เพิ่ม defense ได้ 30% ในเวลา6 turn นะสามารถ stack ได้6 turn เลย แล้วก็มี17 2ตัวอย่าง17 LR ก็ตัวละครสายป้องกันบวก damage ของทีมเราเลยนะ17ตัวเพื่อนนี่คือ the แบกของเราเหมือนกันนะครับส่วน17เหลืองนี่คือเอามาคอยวน turn เอามาคอยซับนะครับ ยิ่งลิงก์กับ LR ได้ยิ่งดีเลยฮะเพราะว่าลิงก์ด้วยกันได้ดีมาก คอยซับคอยแท้งนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขในการแท้งของ17เหลืองนี่คือต้องรอเลือดต่ำกว่า 70% ก่อนนะ ถ้าเลือดไม่ต่ำกว่า 70% นี่คือโดนหนักแน่นอนนะครับดอกละแสนเลยก็ว่าได้นะ โดนตบมาดอกละแสนละแสนละแสนนี่คือไม้ตายเข้ามา 300,000 400,000 ตายหากันพอดีนะครับผม นะ ซึ่งก็ทีมนี้คือมันเล่นให้เราเลือดต่ำง่ายอยู่แล้วไงเพราะว่าตัวละครบางมันเยอะนะฮะอย่างที่เห็นเลย17เหลืองใส่เข้าไป Turn นี้ถือว่าผมยังโชคดีที่ว่าศัตรูไม่ได้ใส่ไม้ตายเข้ามาเลยเนี่ยไม่ได้ใส่ใครเลยนะ ถ้าใส่มาโดน17สีเหลืองนี่คือรับรองว่ากลับไปหน้าเลือกตัวใหม่ได้เลยนี่ฮะ ตรงนี้ผมใช้เป็น active ของโกคูไคโอเคนนะเพื่อเป็นการโจมตี1ครั้งนะครับ เพราะว่า active มันก็แรงอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการ support ATK ให้กับเพื่อนใน turn ด้วย เพราะว่า turn นี้คือเหมาะเจาะเลยครับ เพราะว่ามี UI มาคอยคู่ลิงก์ด้วยนะฮะ UI นี่คือเป็น damage หลักสำคัญของทีมเลย ถึงแม้ว่า UI จะไม่ใช่ LR นะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถโจมตีเข้าได้แรงเหมือนกัน ดอกก็2ล้านอ่ะ คือไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอน ตีเข้าล้าน up นะครับ ก็เลยใช้ Active ไปเลย turn นี้คือใช้คุ้มมากนะครับ ใช้ได้ถูกเวลาถูกจุดมากตรงนี้ ก็จะเป็นการ buff damage ให้ UI ตีแรงขึ้นแบบมหันต์นะครับ6ล้าน6 damage นะเมื่อกี้ แรงมากฮะ ดูว่าใส่มาเท่าไหร่ ปาบเห็นไหม2ล้านก็ถือว่าเข้าระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่มันไม่หลบไม้ตาย <laughs> โอกาสเกสแชนในการหลบไม่หลบนะฮะ โดนเข้าไปดอกเท่าไหร่เนี่ย ชึบเขาให้ 78,000 นี่ขนาด UI มันเป็นตัวละคร stack defense นะฮะ defense ไม่ได้น้อยนะ แล้วก็เป็นสีม่วงด้วยยังโดนแรงครับ ด่านนี้แม่งโหดจริง ผมว่าด่านนี้มันใช้ดวงสูงมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าทีมคุณจะ full อ่ะ คุณต้องวัดดวงในการ critical กับการหลบของ UI อะไรพวกนี้ด้วยนะ วัดดวงอยู่แล้วอะเกมเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ในเกมนี้นี่คือต้องวัดดวงนะครับ ตั้งแต่การเปิดกาชาและเปิดกาชา ฟาร์มตัวละคร drop ไม่ drop ยัดการ์ดปู่ติดไม่ติดปู่หลับอะไรเงี้ยดวงอ่ะ ดวงเต็มที่ ตรงนี้เพื่อเท่าเต่าทำงานระบบฟื้นคืนชีพนะครับ ฟูคัสึนะฮะ เพราะว่าเราตายพอดีไง จังหวะนี่สำคัญมากอะจังหวะผมถือว่าตรงเนี้ยโอเคเลย perfect จัดๆ เพราะว่าเราตายก่อนนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตายเนี่ย turn หน้าจะเหลือเลือดไว้สู้กับศัตรูได้เหลือเลือดแค่นิดเดียวอะ ซึ่งเลือดนิดเดียวนี่คือยังไง turn หน้าเราก็ไม่รอดนะครับแต่ว่า turn นี้เราตายก่อน แล้วก็ทำงานระบบในการฟื้นคืนชีพผู้เฒ่าเต่าไปเลย ก็จะได้เลือดเด้งกลับมาอีก 50% เรียกได้ว่าเป็นการใช้ระบบในการชุบที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆนะ ชุบเสร็จแล้วไปต่อได้เลยนะครับ ยิ่งชุบตอนเลือดน้อยยิ่งดีเข้าไปใหญ่จะได้เด้งเลือดมาเต็มที่ไง แล้วก็หวนคืนสู่บัลลังก์การต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หวนคืนสู่สนามรบ Battlefield ตรงนี้เราจะให้คาลิฟล่าเขียวไปหลบเลยนะ ตัวละครสายหลบสำคัญแหละ เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร bug ของทีมนะครับ คืออมตะเขาชัวร์1สล็อตเลยทีเดียวนะ ไม่มีใครสามารถทำร้ายเธอได้นะฮะ เพราะว่าเธอจะหลบได้บ่อย ไม่บ่อยหลบทุกรอบอะเวลาคาลิฟล่าเขียวโดนโจมตีนี่คือก็ชิวๆได้เลยนะครับ ถ้าโดนไม้ตายเข้ามานี่คือจะฟินมาก เพราะว่ามันจะไล่ผลไปเลยนะครับผม นะตรงนี้ 17 ตีไปรู้สึกว่าลูกแก้วไม่เต็มที่นะ ลูกแก้วไม่ครบ 22 ขีนะฮะ เลยขาด damage แบบมหาศาลเลย เพราะว่า 17 นี่คือถ้าอยากแรงต้องขึ้น 22 ขีให้ได้นะครับ ไม้ตายเกือบขั้นสุดนะ จะได้ buff damage เพิ่มอีกประมาณ 70% buff สำคัญตรงนี้นะครับ ส่วนตรงเรื่องของโบตะมาเกตะก็ติดเบิ้ลเมื่อกี้นะครับ ทำให้ตัวมันเองนี่คือมี defense ที่แบบเยอะมากๆนะเพราะว่ามัน stack defense ได้ไปเวลา6 turn นะครับยิ่งตีบ่อยยิ่งตีเบิ้ลเยอะก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นะตัวมันเองเป็นสีม่วงได้ไงทำให้ LR Go Freeze ตีไม่ค่อยเข้านะครับแล้วก็บวกกับว่ามันติดการ์ดได้ด้วยตอนมันเลือดต่ำกว่า 80% ติดการ์ดได้เป็นสีม่วง stack defense ในเวลา6 turn ด้วยกันนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ หยิบมาเล่นในด่าน LR EZA Go Freeze ได้โอเคเลยนะเป็นสายป้องกันของทีมเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะ มาเรากลับมาสู่ turn ใหม่ตรงนี้นะครับ UI ยังคงทำหน้าที่ของเขาไปต่อนะครับเป็นตัวละครหลักของทีมเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการโจมตีนี่คือ UI นี่คือ the แบกของเราเลย ทั้งโจมตีทั้งป้องกันนะครับสุดยอดมากตรงนี้ ใส่เข้ามาใส่ UI นะครับ ถือว่าใส่ถูกคนแล้วนะถ้าใส่17ก็โดนแรงอย่างแน่นอนคือใส่งั้นก็ตายอ่ะถึงแม้17จะมี buff กัน damage อีก 40% แต่ก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าด่านนี้อย่างที่รู้กันว่ามันตีไม้ตายเข้ามาแรงมากๆเลย นะครับ โอเค เนี่ยโดนตบธรรมดาเราก็ 35,000 นะครับไม้ตายจะเหลืออะไร แต่ว่าไปทีนี้ถือว่าเราโชคดีมากที่ว่า สล็อตของไคโอเคนโกคูช่อง3มันไม่ได้โจมตีเข้ามาเลยนะครับ ถือว่าเราดวงลงล็อกอันนี้เรียกว่าดวงลงล็อกนะครับดวงดี นะครับผม แต่กว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้นี่คือผมเล่นผ่านแบบกว่าจะเล่นผ่านได้ในคลิปเนี้ยเป็นคลิปเนี้ยผมตายไปรู้ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับผมแค่ไม่ได้อัดคลิปเบื้องหลังไว้เฉยเพราะว่าผมเล่นตายประมาณโอ้เกิน 15 รอบอะผมบอกเลยเกิน15 รอบนะครับแต่ว่าผมก็สู้ต่อไปนะครับผมพยายามต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแบบมันจะชนะคลิปนี้ชนะแล้วผม spoil แล้วกันชนะแน่นอนนะครับผม นะซึ่งตรงนี้รู้สึกยังไงวะเดี๋ยวก่อน <laughs> เฮ้ยพากไม่ทันแล้วเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเรื่องของที่หมายเลข17 LR ได้ไม้ตายไม่สุดนะครับเก็บ passive ไม่ครบนะเพราะว่า turn เนี่ยเรามีลิงก์ LR กับผู้เฒ่าเต่าด้วยก็อย่างที่บอกว่าลิงก์ LR สำคัญมากต่อด่านนี้ เวลาลิงก์ LR ชนกันเนี่ยมันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยสามารถแบบตีเข้าได้แรงกว่าปกติมากๆนะตรงนี้ผมได้พยายามเก็บคีย์มันครบ22คีย์แล้วก็เต็ม passive 17ด้วยนะครับก็คือเป็นเทคนิคในการย้อนเวลากลับมาแก้ไขการเล่นของเราใหม่นะครับเมื่อกี้ผมไอตอนแรกที่เราออกมาเราเล่นพลาดไปเราเก็บลูกแก้วให้17ไม่ได้22คีย์นะครับก็เลยออกเกมรีใหม่ ซึ่งทีนี้เราก็แก้ไขได้สำเร็จนะครับนี่ครับ17ตัวเพื่อน5 ล้าน 5นะครับ passive เต็มที่นะครับผมลิงก์กับบูเท่าเต่าแล้วก็คารี่เขียวนี่ต่อย damage 4 ล้าน 7นะฮะ ผลข้างเคียงจากลิงก์ LR ทำงานนะแล้วก็เมื่อกี้ติดเบิ้ลด้วยนะเบิ้ลธรรมดาแม่ง ติดก็ไม่เคยติดมันไม่ตายหรอกผมบอกเลย โดนตีเข้ามาไม้ตาย 97,000 นะฮะถือว่าโดนแรงมากเกือบ 100,000 นะนี่17ตัวสีม่วง LR นะฮะ บอสแม่งจะเถื่อนไปแล้วผู้เฒ่าเต่า2,900,000นะฮะ ติดเบิ้ลด้วยครับผมทุกการโจมตีติดเบิ้ลกับติด critical เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เป็นการสร้าง damage แบบ ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ถือว่าเราโชคดีที่ว่าผู้เฒ่าเต่ามันติดคีในรอบแรกแล้วก็ติดเบิ้ลไม้ตายเล็กด้วยนะครับถือว่าเยี่ยมมากอันเนี้ยเรียกว่าดวงลงล็อกนะครับ ซึ่ง turn ต่อไป turn นี้นะครับเป็น turn ที่เราโล่งใจได้เลยเพราะว่ามีตัวละครสายป้องกันทั้งหมดใน turn นี้3ตัวเลย นะครับ มีทั้ง UI โบตะมาเกตะนะครับแล้วก็17 Support Defense เพิ่มให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ประจวบเหมาะนะครับได้เก็บหลอดโต๊ะคังพอดีนะครับผมลืมบอกว่าระหว่างการเล่นทุกครั้งพยายามเก็บบอลตามสีตัวละครนะเพราะว่า เวลาเราเก็บบอลตามสีตัวละครเราจะได้หลอดดกคังขึ้นได้ไวกว่าปกตินะครับ ทำให้เราสามารถเก็บหลอดดกคังโหมดเนี่ยเก็บได้ง่ายขึ้นเก็บได้ไวขึ้น นะคิดดูดิเล่นด่าน EZA อ่ะต้องมาพึ่งหวังหลอดดกคังโหมดเนี่ยฮะนะ <laughs> ขนาดไหนเล่นอย่างนานเนี่ย10 กว่านาทีด่าน EZA นะเว้ยนี่ครับตีเข้าไป2,800,000นะฮะ UI ติดเบิ้ลนะครับ ดีจริงๆเบิ้ลธรรมดาไม้ตายไม่เคยติดให้เลยสักครั้งเดียวเป็นโรคอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะฮะโลกไม่ยอมเบิ้ลไม้ตายครับผมโรคร้ายของเกม Dokkanbattle โอเค ก็ตามเนี่ยครับ เลือดเหลือนิดเดียวนะตรงเนี้ยผมถือว่าผมโชคดีมากที่ว่าผมสามารถรอดมาได้อะจริงๆรอดแบบปาฏิหาริย์มาก เพราะว่า17ไม่ได้โดนไม้ตายนะครับ17โดนไม้ตายเข้ามานี่คือโดนแบบทีเดียวตายแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ว่ารอดมาได้เพราะว่า17ไม่ได้โดนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้ฮิวเด้งขึ้นมาจากหลอดตกค้างหมดที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับได้ฮิวเพิ่มเข้ามานะครับก็ตอนนี้คือสบายแล้วเพราะว่ามี คาลิฟล่าเขียวมาคอยหลบด้วยแล้วก็จะให้17เป็นตัวละครคอยปิดฉากไปนะครับปิดเกมอย่างสวยงามตอนนี้นะก็ผ่านจนได้นะครับ ดูในคลิปนี้เหมือนจะผ่านได้ง่ายนะ ผมอยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันเองแล้วกันถ้าใครแบบอยากลองความท้าทายอยากวัดดวงแบบจริงๆเนี่ยใช้การเล่นแบบจริงจังคิดเยอะๆเนี่ยนี่แหละลองดู <laughs> นะแต่เอาจริงถ้าใครมีทีมพร้อมตัวละครดีกว่านี้ก็จัดมาเถอะ ผมจัดในกรณีที่แบบว่าไม่ได้มีตัวละครกาชา LR เลยนะครับไม่ได้มี6ปีเลยก็จัดมาให้ดูว่า ทีมอย่างเงี้ยก็สามารถผ่านได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีตัวละครพวกนี้อีกอ่ะพวกตัวละครอย่าง UI ม่วงอย่างเงี้ย17เหลืองนี่คือก็ต้อง คงต้องรอครับผมเพราะว่า มันคง มันคงไม่มีทีมไหนสามารถผ่านได้แล้วแหละเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้มีพวก6ปีหรือว่าอะไรก็หรือว่าแม้แต่ตัวละครกาชาธรรมดาพวกเนี้ยพวก UI EZA กับพวก17โกคูคาเคนไม่ได้มีอีกเนี่ยก็น่าจะต้องรอตัวละครกาชาเข้า ID คุณก่อนแล้วกันเพราะว่านี่คือจัดในแบบ กรณีที่แบบไม่ได้มีตัวละคร6ปีตัวใหม่เลยนะอันเนี้ยนะครับผม ซึ่งก็ประมาณนี้แหละครับผมนะในสุดเราก็สามารถผ่านมาได้นะครับผมไม่รู้ว่าผมเล่นตายไปกี่เกมต่อกี่เกมแต่ก็ผ่านมาได้นะครับ นะถ้าใครมี6ปีมีตัวละครกาชาตัวอื่นก็ น่าจะผ่านได้เหมือนกันเพียงแค่ว่าคุณต้องพยายามหน่อยต้องแบบเล่นดีๆต้องจัดจังหวะ ต้องพัฒนาการเล่นนะต้องคิดด้วยนะไม่ใช่ว่าเล่นไม่คิดนะครับเล่นให้คิดหน่อย <laughs> พัฒนาการเล่น ต่างๆนานาต้องคิดให้เยอะๆเลยครับจังหวะอะไรต้องกะดีๆต้องรู้แบบ ต้องรู้เทคนิคในการเล่นด้วยอะไรเงี้ยจะสามารถเป็นการช่วยในการผ่านด่านด้วยทุกสิ่งเล็กๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเล่นผ่านด่านหมดแหละผมว่า ยังไงก็แล้วแต่ถ้าใครยังไม่รู้วิธีผ่านจริงๆยังเล่นไม่ผ่านจริงก็สามารถช่วยให้ผมจัดทีมมาบอกได้นะครับช่วยบอกในแฟนเพจ Facebook ได้มาสอบถามข้อมูลได้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถบอกมาได้นะครับอยากให้ผมทำอะไรช่วยจัดทีมให้ก็สามารถทักมาในแฟนเพจเลยเดี๋ยวส่งรูปมาให้ด้วยนะครับจะได้ช่วยจัดให้นะครับผมนั่นแหละครับงั้นก็โอเคในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรอยากสอบถามก็อย่าลืมมาทักในแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับผมงั้นก็โอเคคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย